อือหือผมนี่อืมกำลังจุ่มนี่หลายดอกเลยครับมังนี่อืมเต็มตาเลยครับบัดนี้นี่ดิสามดอกสี่ดอกดอกครับโอ้ยดอกงามเลยครับผมโอ้โอ้พูดอะงูเลยมังนี่ครับก็สวัสดีตอนเช้าครับผมสุภสุคนนะครับมื้อนี้กับพาเข้าป่าคือเก่าเนาะครับเนาะมาป่าโซนโซนเก่าเมื่อวานนะครับมาเก็บเห็ดรวมนะครับเนาะช่วงนี้มีเห็ดกอแดงนะครับผมเห็ดนาแหละเอ้าบ่รู้ว่ามื้อนี้สิหมานบ่นะครับน้องแพงก็เข้าป่าไปก่อนแล้วนะครับผมเห็ดนาแหล่ครับผมนี่อุ้ยพุ่นดอกนึงพุ่นพุ่นใต้ใบตองพุ่นครับบานเพอเวอร์เลยแต่ว่าดอกแข็งอยู่ครับนี่ดอกครับผมเนี่ยเห็ดนาแหล่จูมันเห็ดทานนะครับผมดอกนึงเห็ดทานหน่อยนี่ก็มีหมูเห็ดอะไรอันนี้เห็ดอย่างนี่ใต้ใบตองนี่ครับผมเห็ดทานเลยโอ้เห็ดคกนี่เห็ดคกเห็ดก้นคกนะครับผมกินได้ครับแต่ว่ามันเฟียนหน่อยนึงเด้อครับเด้อหนึ่งกินแซ่บคือกันคล้ายๆเห็ดคานะครับแต่เห็ดคามีอย่างมีขาวจั๊วะนี่เห็ดนาแหละหมูหนึ่งครับผมเนี่ยใบตองนานะครับมันอยู่ใต้ใบตองสี่ดอกหมูนี่เปื้อนเห็ดนาแร่ครับผมแกงแซ่บเห็ดนาแร่ไม่ทับนะครับผมอืมดอกงามอยู่นะครับสามดอกกอแดงน้อยครับผมสามดอกสี่ดอก นี่ครับสองดอกน้อยๆ นี่นี่นี่ อีกดอกหนึ่ง นาแลน้อยครับแพงอยู่นี่ครับผมได้ปะ
สวัสดีเจ้า
โอ้เอาเห็ดนาแลคือกันนี่ก็ได้เห็ดนาแล นี่เห็ดนาแลเริ่มเกิดแล้วครับเมื่อวานนี้ได้บ่หลายนะเมื่อวานนี้ได้เห็ดกอแดงหลายเนาะ ไปไม่นะนะครับ
ไม่แม่น้ำมาก
ปลาทึบปลาหก ต้องลองเคลียร์เบิ่ง เห็ดกอแดงดอกหนึ่งครับผม นี่บานแล้ว ดอกเป็นไงครับ มีเห็ด ใบไม้หนาหนา แนมยากนะครับผม โอ้โหตั้งหลายดอก มูเลยครับ เท่าแน่ก็มี เปื่อยเบิด นี่ครับ โอ้แมงมันออกตัวนี้นี่นี่ แมงมันครับผม ไตอยู่สลัด นี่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  เคลียร์ปีนมาพี่แล้วครับ นี่โอ้ดอกสำนีงาม นี่เห็ดกกครับ นี่ดอกนี้ได้อยู่ หลายดอกอยู่ตัวนี่ครับ โอ้ ได้บ่ดอกนี่ ได้นะครับ จุ่มนึง นี่จุ่มกันยังมีอยู่ครับผม นี่ เสียที่มันเปื่อย อืม เลือกเอา เอาดอกแข็งๆครับ เปื่อย เสียดาย เท่าไว้นะครับเนี่ย เก็บ นาแหละ หมูนี่ เถาทิมบกหลายครับผม เก็บได้น้อยเดียว เบิดแล้วมั้งมา อันนี้เห็ดก้อแดงครับเนี่ย หืมพี่อู้พี่ หมูมันเลย หลายดอกอยู่นะครับ อืม กำลังจุ่ม ขานผุ อีกสองดอก โอ้ดอกกำลังแจง ว่าแล้วผมสิเหยียบเห็ด <laughs> แบนเบิด อยู่ใต้ ใบไม้บ่เห็นมัน สองดอกครับนี่ เห็ดนาแหละ นี่ครับผม มีหมูบ่ นี่สองสามดอก โอ้สองดอก สามดอก สามดอกนะครับเนี่ย นาแหล่น้อย ดอกกำลังงาม อืมอย่า ทั้งพี่ครับ เห็ด ดอกน้อย เห็ดกบ ปลามันลกครับผมหายาก ทึบ ใบไม้กันนา แต่ว่าเห็ดก็ออกอยู่นี่นะครับ เห็ดโคกครับสองดอก ต้นโคก นี่ดอกนึง อันนี้เห็ดกอครับนี่ เห็ดกอแดงอู้พี่พี่ เห็ดอะไร เห็ดกอแดงอันนี้ก็กินดีครับผมเนี่ย แกงแซ่บ นี่ดอกนี่ เกียร์ปิ่นมานี่ครับ ทั้งนี้ สองดอกเถาๆ ได้อยู่ครับ นะครับผม กอแดง นี่ เห็ดเกิดเป็นหมูนะครับผมเห็ดกอแดงนี่ก็เกิดเป็นหมูหน้าแรกก็เป็นหมู เคลียร์บางอีก ปิ่นไปแล้วดอกนึง นี่ครับเห็ดกอ กอแดงน้อย ครับงาม เสียที่ไปใหม่หนา อ่ะเบิดแล้วครับผมมูนี่เดี๋ยวหาต่อไปอีก พอออกจากมูสองมูบ่ มองไฟใหม่ก็เกิดครับผมนี่เห็ดนาแหล่ เห็ดแดงก็มีครับคุณเห็ดแดง ดอกงามอยู่นะครับเนี่ย สามดอก เห็ดแดง เห็ดแดงน้อยครับอันนี้เป็นเห็ดแดงน้ำหมัก นี่กำลังเห็นพี่น้องครับผมเป็นมูเลยครับเห็ดนาแหล่ คุณ อือบานเบิด เก็บครับผม นี่ ดอกพอได้อยู่ นี่ครับ ขาวดีอยู่ครับผม บ่ทันได้เฒ่า โอ้โหเป็นสิบดอกเลยมั้ง นะจงไว้เป็นเสื้อดอกหนึ่งนะครับ เห็ดนาแหล่ นี่บ่ อีกดอกหนึ่งครับผมเห็ดนาแหล่ ได้บ่ ส่งไปเปื่อย ดอกแข็งอยู่นะครับผมเอาอยู่ พูนเห็ดอย่างขาวๆอยู่พุ่น เห็ดออกมองไฟใหม่ครับผม เห็ดคกนะครับ นี่ สามดอก บ่ทันได้แก่ ล้างยากเด้อเห็ดเนี่ย สามดอก กอดอกหนึ่งครับผมโอ้โหดอกงามๆเลย โอ้ยเห็ดกอ นี่นี่ เห็ดอันนี้ก็มีครับผมเห็ดกอนาส้มแต่ว่าเออเอาเห็ดกอใหญ่ก่อนนี่ กอแดงใหญ่ครับ สามสี่ดอก ไฟใหม่ก็ออกนะครับ ทิ้งนี่ครับผม อันนี้บ่หืนครับเพราะว่าผมเอาไป กินแล้วนะครับเมื่อวาน ตอนแรกนึกว่ามันสิหืนนะครับเห็นขาแดงๆหวานครับ อืมแต่ดีตนเนี่ยไฟใหม่ ถ้าไฟบ่ใหม่นี่คือ หลายดอกอยู่นะครับ นี่เท่าแล้วบ่เอา เห็ดนางงัวน้อยนะครับผม นึกว่าเห็ดกอบ่แม่น เปื่อยครับ เห็ดกอแดงดอกหนึงครับ นี่ใช่ละ นี่ มีหมูบ่อืมหมูมันเน่าไปแล้วครับ เปื่อยเบิด เห็ดนางงัวอยู่อีกดอกหนึง นี่เห็ดนางงัวครับ เฮ้ยนี่เด่นนี่ นี่ดอกจูมัน เดี๋ยวสามดอก สี่ดอก โอ้เกียร์ถึก ดอกงามอยู่ครับ นี่ครับ สองดอก ดอกใหญ่มันเถ่าแล้ว อ่ะเลาะไปเรื่อยๆพี่น้องครับผมเห็ดก็พอได้อยู่นะครับพอไปเรื่อยๆ กำแพงก็ได้หลายเติบแล้ว นี่ นะครับผม กายเครื่องตาขึ้นมา นี่เด้ย่างไกลไปอย่างนี้นี่โอ้ยเห็ดก็ ดอกน้อยๆนี่ เอา ตอนเก็บจะได้ดอกไงนะครับตอนแกงนี่สดกินดอกน้อยๆนี่แหละ นี่หนึ่งดอก ดอกนี้ดีบ่เนี่ย ทรงเถาๆ พอได้อยู่นะครับเนาะ เอาอยู่ครับ สองดอก แนมเห็นดอกหนึ่ง นี่ครับเนี่ย มีหมูบ่ เท่าเลยครับดอกนี้ เขี่ยไปเขี่ยมาเห็นเห็ดนาแหละ จากดอก นี่ สองดอกนี่ดอก นะครับ อืมแมงกินขา อีกดอกครับ อุ้ยดอกนี่ ขาผุคือกัน เปียอีกดอกหนึ่งโอ้โห เห็นแล้วเห็นแล้วดอกงาม นี่โอ้โหงามเลยครับผม นี่ดอกน้อยมัน เดี๋ยวนะ ขึ้นบ่ได้ครับดอกนี้ เห็ดแดงนี่ดอกนึง อ่ะเคลียร์ครับผมพ่อนี่หลายดอกอยู่นะเห็ดนาแหละต้องเคลียร์บ้าง
เธอไม่ได้เห็นดาวหัว
แหล่ปื้อๆเลยดอกงามๆนี่ แหล่ดีปะ
โอ้ย ไม่ได้เห็นดาวหัวพอเหรอ
อู้ดอกใหญ่เห็ดนางวะ เอาละหมานอยู่ต้น เสียที่ไปไม่หกเนาะ
จ้าไปไม่หลาย
นานเห็น ดอกนึงนะครับ อู้ยเกือบเถา ขาผุครับ มีอีกบ่ ดอกนึงครับผมเนี่ย โอ้ถ้าบ่เคลียร์นี่บ่สังเห็น อุ๊บ หนาแหล่ นี่ครับสองดอก อันนี้เห็ดนางงัวครับ บานแล้ว เห็ดทานครับผม เคลียร์ไปเคลียร์มาได้อยู่นะครับ ทีละดอกสองดอก เห็ดทานหน่อย นี่เห็ดยังไงนี่เห็ดนางงัวเตะ เห็ดหน้างัวครับผมอืมดอก งาม กูได้ ขามันมักผูนะครับนี่ผูไปแล้ว อีกดอกครับผมเนี่ย สองดอก จูมันอีกสองดอก ขาเป็นไงครับ เห็ดนาแหละ โอ้ยมูครับ เห็ดนางงัวดอกหนึ่ง ขาผุ นี่เด้ เกียร์ปิ่นมาพี่ครับ เห็ดนาแหละ ดอกนึงนะครับ สองดอกสามดอกสี่ดอก